ลูกติดลูกเบรกมาทางนี้แก้ปัญหาไม่จบ ของกับบางใหม่แคมซิ่ง วันนี้เสนอ ปั๊มเทอร์โบปั๊มแต่ง110เทอร์โบสำหรับรถคาบูและก็รถ110 i บางเคสนะเดี๋ยวผมจะมีรีวิวแข้งด้วย เดี๋ยวฟังให้จบ มาดูกันปั๊มเทอร์โบปั๊มแต่งเทอร์โบกับปั๊มแต่งทั่วไปเอามาดูชัดๆเลยผมผ่าให้ดูแล้วตอนนี้ดูกับสายตาทุกคนก็เห็นว่ามันคนละเรื่อง ให้ดูนะดูชัดๆดูที่มือผมนั่นแหละดูชัดๆอ๋อไม่ต้องวัดก่อนนะให้ดูชัดๆเลยเนี่ยให้ดูชัดๆเห็นไหม ลูกปั๊มเนี่ยลูกปั๊มเป็นปั๊มแต่งทั้งคู่เขาเรียกว่าปั๊มแบบ อะไรแล้ว ก็เรียกว่าปั๊มแบบโรตารี่ก็คือว่ามันจะ วิทน้ำมันหรือลักน้ำมันเนี่ย เข้าไปแล้วก็แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็คือว่าวิทน้ำมันเข้าไปแล้วก็วนลูปเข้ามากับใช้ใหม่ที่เดิมเนี่ยแหละนี่ให้ดูนี่ลูกปั๊มเทอร์โบของผมเนี่ยปั๊มแต่งเทอร์โบดูชัดแล้วก็ปั๊มแต่งทั่วไปที่เขาขายกัน ที่เขาขายกันนะ ก็คือบอกราคาเลยเอาแบบหัวคิดไปเลย ปั๊มแต่ง ทั่วไปที่เขาขายกันผมขายอยู่ที่850ส่วนปั๊มเทอร์โบที่ผมขายอยู่ 1,200 บาทใครว่าแพงเลื่อนผ่านครับเลื่อนผ่านแล้วให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ดูอย่างหนึ่งเนี่ย เสื้อปั๊มเห็นดูความลึกไหมมันคนละเรื่องอันนี้ปั๊มแต่งทั่วไปอันนี้ปั๊มแต่งเทอร์โบของผมอันนี้ผมตั้งชื่อเรียกว่าปั๊มแต่งเทอร์โบนะดูงานก็แล้วกันเฟืองอะไรเหมือนกันหมดนะไปใส่110คาบูหรือว่าเวฟ100ที่แปลงแข้งใส่แข้ง110หรือว่าแข้ง 110i ที่แปลงปั๊มเป็นปั๊ม110ใส่ปั๊มเทอร์โบของผมได้ ดูความหนา ไม่ต้องพูดเยอะนะดูความหนาผมวัดให้ดู ไม่ต้องพูดเยอะแบบเจ็บคอเลย ความหนาอยู่ที่ 18.3 ปั๊มเทอร์โบของผมอยู่ที่ 24คนละเรื่องว่าง่ายแล้วก็มาดูลูกปั๊ม เอาปั๊มแต่งทั่วไปก่อนนะให้มาดูลูกปั๊ม เนี่ย 8.9 ความโตก็ 23แล้วก็มาดูลูกปั๊มเทอร์โบของผม ก็คือ 23 เท่ากันวงนอกแล้วก็ความหนาเนี่ย 14.9 ว่าง่ายคนละเรื่อง นั่นแหละแล้วดูความลึก ของทางเดินน้ำมันเนี่ยเห็นไหมมันใหญ่อ่ะแล้วมันสามารถ เจาะให้รูเจ็ตของการฉีดน้ำมันเข้าไปขวางคลัตช์เข้าไป หลังสูบหรือว่าเสาเสื้อก็มันทำได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพก็คือว่าคล้ายๆแบบประมาณเครื่องดูดน้ำมาเลยเครื่องท่อ2นิ้วกับท่อ1นิ้วอะอะไรมันจะแรงกว่าแล้วเราเอามือไปอุดนะ อะไรมันฉีดแรงกว่าโดยที่ว่าท่อลำเลียงอะมันอยู่ที่เดิมนึกภาพแบบคิดง่ายๆเลยแบบคิดแบบเด็กโง่ๆอ่ะเนี่ยใครไม่อยากเจ็บแล้วก็อยากจบอ่ะก็คือมาจัดเลยปั๊มเทอร์โบ110คาบูเวฟ100เวฟ 110i ได้เลย รายละเอียดของผมพูดไปก่อนหน้าแล้วเนี่ยจบเลยแบบนี้เลย จบเลยไม่มีที่ไหนขายแน่นอนรับประกัน ผมบอกแล้วของแปลกมาจบที่บางใหม่สนใจทักแชทเฟซใหม่แคมซิ่งพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งหรือว่าจะกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ ของมีไหมเงินมาปัญหาจบครบวงจรของไม่มีจะรีวิวทำไมโอเครู้เรื่องจุดจด